อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
ขนาดอยู่ต่อหน้าสบตายังบ่กล้าแนม ได้แต่จกจะสูบมาฮีดแก่หน้าลา โอ้ อ้ายมันคนพอกระเทินกะโลกกะลาบ่สมเจ้า สิเอาอีหยังไปสู้กับเขาอ้ายมันกระจอกเกิน เจ้าบินเจิบอยู่เทิงฟ้าให้คนอยู่ต่ำเป็นสาบ่เทินได้แต่แยงเบิ่งเจ้าปานบั้งไฟ ได้แต่แยงเบิ่งเจ้าจากอ้ายไป
นี่คือเพจจริงของน้องยูริโตเกียวมิวสิคหน้าตาจะเป็นแบบนี้เด้อท่านใดอยากเข้าไปให้กำลังใจน้องก็เข้าไปกดติดตามได้ค่ะเพจจริงๆอีหลอกระดอกระเดียค่ะ
ขนาดอยู่ต่อหน้าสบตายังบ่กล้าแนม ได้แต่จกจะสูบมาฮีดแก่หน้าลา โอ้ อ้ายมันคนพอกระเทินกะโลกกะลาบ่สมเจ้า สิเอาอีหยังไปสู้กับเขาอ้ายมันกระจอกเกิน เจ้าบินเจิบอยู่เทิงฟ้าให้คนอยู่ต่ำเป็นสาบ่เทินได้แต่แยงเบิ่งเจ้าปานบั้งไฟ ได้แต่แยงเบิ่งเจ้าจากอ้ายไป